ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1ครับ ปี 62 นะครับ ต่อเลยนะครับ วันนี้ถึงคิวข้อ 25 26 และ 27 นะครับสำหรับใครที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่หรือกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยเนาะ ถ้าน้องดูใน Facebook ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนครับ ถ้าน้องที่ดูใน Facebook อยู่ตอนนี้ครับ ดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ครับลิงก์ข้างล่างเนาะ ไปดาวน์โหลดเอกสารเนาะแล้วมาฝึกทำมาเรียนไปพร้อมๆกันครับ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับไปลุยกันเลยนะครับ คิววันนี้นะครับไปต่อที่ข้อ 25 ก่อนโอเคปะมาเริ่มที่ข้อ 25 ก่อนครับ ข้อ 25 เขาบอกว่าอะไรบ้าง 25 เขาบอกว่ากำหนดข้อมูลของประชากรชุด 1 ทุกคนครับ เป็นดังนี้เป็น 2 นะครับ2บวก d 2บวก 2d ไปเรื่อยๆ จนถึง 2 บวกกับ 30d ครับทุกคน เมื่อ d เนี่ยนะครับเป็นจำนวนจริงบวกทุกคนย้ำนะครับว่า d เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกเนาะถ้าความแปรปรวนของข้อมูลชุดนี้นะครับเท่ากับ 320 ทุกคนครับ ความแปรปรวนเท่ากับ 320 นะครับ แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกคนประเด็นคือเราไม่รู้ว่าอีเจ้า d เนี่ยมันคืออะไรจริงไหมถูกปะเนาะเราไม่รู้ว่า d คืออะไร เราจะหาค่าเฉลี่ยยังไม่ได้ ฉะนั้นการอันดับแรกเลยเราต้องรู้ d ก่อนนะครับ โดยใช้เงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับ เงื่อนไขที่เขาบอกว่าความแปรปรวนของข้อมูลชุดนี้เนี่ยนะครับเท่ากับ 320 แต่ก่อนที่ทำข้อนี้ทุกคนครับ มันมีสมบัตินะครับ พี่เคยบอกแล้วว่าสมบัติของค่ากลางกับสมบัติของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ มันจะสัมพันธ์กันแบบฟังก์ชันเส้นตรง แบบสมการเส้นตรงทุกคนครับอ่ะพี่ทวนนิดนึงดีกว่าเนาะนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับเป็นสมการเส้นตรง สมการเส้นตรงอยู่ในรูป y เท่ากับ ax บวก b จริงไหมอ่ะพี่ทิ้งต่างแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดเป็นค่ากลาง ค่ากลาง 3 ตัวก็มีอะไรบ้างครับ มีค่าเฉลี่ย มีส่วนเบี่ยงเบน แล้วก็มีฐานนิยมจริงไหม ค่ากลางครับ สมมุติว่าถ้าเราเกิดเราอยากได้ค่าเฉลี่ยชุดใหม่พี่ให้เป็น y แล้วกันเนาะ มันก็ย่อมเท่ากับอะไรเหมือนกันครับ ย่อมเท่ากับ a x bar เดิมเนาะ บวกกับ b คนโอเคไหม ถ้าสมมติอยากได้อะไรครับ อยากได้ไอ้เจ้าส่วนไอ้มาตรฐานตัวใหม่เนาะy median ตัวใหม่แล้วกัน ก็เท่ากับตัวเดิมเนาะนะครับ คูณ เนาะเท่ากับ median ของตัวเดิมคูณกับ a บวก b ถ้าสมมุติว่าเรามีข้อมูลชุดเดิม แล้วบวกด้วย b หรือว่าคูณด้วย a ขึ้นไป มันก็จะเปลี่ยนตาม ค่าคงที่เราบวกหรือว่าคูณเข้าไปนั่นเองเนาะ หรือถ้าฐานนิยมก็เหมือนครับy mo แล้วกันเนาะ ก็คือ ax mo นะครับ บวกกับ b เหมือนกัน โอเคปะถ้าเกิดเป็นค่ากลาง แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ ส่วนเบี่ยงเบนเนาะ ก็ส่วนเบี่ยงเบนอันใหม่เนาะจะเท่ากับผลคูณแค่นั้นเอง โอเคปะ SD โอเคปะพูดง่ายๆก็คือถ้าเอาค่าคงที่คูณด้วยส่วนเบี่ยงเบนเดิมนะครับถ้าเอาค่าคงที่คูณกับข้อมูลชุดเดิม ไอ้เจ้าส่วนเบี่ยงเบนใหม่เนี่ยทุกคนมันจะเท่ากับไอ้ค่าคงที่นั้นนะที่คูณกับข้อมูลแต่ละตัว แต่ถ้าเกิดเอาไปบวกเนี่ยส่วนเบี่ยงเบนจะไม่เปลี่ยนส่วนเบี่ยงเบนจะเท่าเดิม ทุกคนครับถ้าเราจะใช้ไอเดียความรู้อันนี้ครับในการหานะครับช่วยคิดข้อนี้ออกมาทุกคนโอเคไหมฉะนั้นก่อนอื่นเลยพี่ดูข้อมูลก่อน ข้อมูลเนี่ยนะครับมันเป็น2บวก 2d 2 ไปบวกไปเรื่อยๆจนถึง 30d ฉะนั้นพี่ขอ คล้ายๆว่าย้อนข้อมูลใหม่ ทำข้อมูลให้เป็นตัวเลขเฉยๆก่อนโอเคไหมจากเดิมใช่ไหมครับจากเดิมเป็น2เนาะแล้วก็2บวก d 2บวก 2d นะครับ2บวกกับ 3d ไปเรื่อยๆเลยจนถึง2บวกกับ 30d ทีนี้ทุกคนครับถ้าเกิดพี่เอา 2 ไปลบออก ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่ครับเหลือ 0 เหลือ d ใช่ไหมครับเหลือ 2d เหลือ 3d ไปเรื่อยๆเนาะจนถึง 30d อันนี้พี่ลบออกด้วย 2 โอเคปะ โอเคปะพี่ลบออกด้วย2เนาะเสร็จแล้วพี่เอา d หารตลอดทุกคนครับ d เป็นค่าคงที่ และเป็นจำนวนจริงบวกด้วยทุกคนครับพี่หารตลอดเนาะก็จะกลายเป็นอีนี้เป็น0เนาะเหมือนเดิมเนาะ0เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 ไปเรื่อยๆครับจนถึง 30 อันนี้พี่เอา d หารออกเนาะพี่เขียนนิดนึงเนาะหารออกด้วย d โอเคไหมพอพี่หารแบบนี้นะครับพี่ก็จะไปคิดค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของชุดนี้นะชุดนี้ก่อนนะแต่สิ่งที่โจทย์ถามไม่ใช่ของข้อมูลชุดนี้ใช่ไหมสิ่งที่โจทย์ถามเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลอีนี่นะครับโอเคป่ะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของอีนี่ อีตัวที่โจทย์ให้มาเนี่ย2บวก2 2บวก d เป็นจนถึง2บวก 30d งั้นพี่ก็หาค่าเฉลี่ยของอีนี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะค่อยๆ adapt โอเคป่ะพี่หาค่าเฉลี่ยของตัวเลขธรรมดาก่อนเนาะทุกคนถ้าเกิดพี่หาค่าเฉลี่ยได้อะไรครับน้องก็จับข้อมูลแต่ละตัวบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดจริงไหมครับ บวกไป0บวก1บวก2ครับบวก3บวกไปเรื่อยๆเนาะจนถึง30ครับและหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดมีกี่ตัวมี31ตัวทุกคนครับ ฝากน้องทุกคนไปหามาเดี๋ยวจะได้ลงตัวเป๊ะๆครับที่15ครับทุกคนโอเคปะได้ลงตัวเป๊ะๆที่15ทีนี้แหละทุกคนครับเขาบอกว่าความแปรปรวน ของข้อมูลชุดนี้คือ320ยังไม่ใช้ตัวนั้นแต่พี่จะหาข้อมูลนะครับพี่จะหาความแปรปรวนของข้อมูลอีชุดนี้ก่อน ทีนี้สูตรความแปรปรวนหาอย่างไงทุกคนครับสูตรความแปรปรวนมันมี2สูตรจริงไหมครับSD แล้วกันเนาะ บางโรงเรียนก็ใช้ S บางโรงเรียนก็ใช้ SD แต่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนก็แล้วแต่ค่าสูตรก็คืออันเดียวกันจริงไหมครับสูตรแรกคือเอาข้อมูลแต่ละตัวใช่ไหมครับลบกับค่าเฉลี่ยเนาะแล้วยกกำลังสองครับบวกกันให้หมดแล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับแล้วก็ถอด square root นะครับส่วนเบี่ยงเบนเนาะพี่ขอคิดส่วนเบี่ยงเบนก่อนนะครับทีนี้ต่อไปหรืออีกสูตรหนึ่งก็ได้ทุกคนสูตรนั้นคือเอาซิกมานะครับคือเอา ข้อมูลแต่ละตัวในยกกำลังสองแล้วบวกกันทุกๆตัวแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดเนาะลบออก x bar ครับถอด square root มี2ตัวนี่ครับข้อนี้พี่เห็นแล้วแหละมันดูง่ายกว่าถ้าพี่ใช้สูตรนี้โอเคปะงั้นพี่จะใช้สูตรนี้หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของอีนี่ก่อน โอเคปะอ่ะพี่หาต่อนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะนะครับ SD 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 ก็คืออะไรครับจับแต่ละตัวยกกำลังสองแล้วบวกกันให้หมดเนาะ0กำลังสองบวก2กำลังสองครับบวก3กำลังสองบวกไปเรื่อยๆเลยจนถึง30กำลังสองแล้วหารด้วย31ครับแล้วลบกับค่าเฉลี่ยยกกำลังสองทุกคนครับค่าเฉลี่ยคือ15เนาะกำลังสองแล้วถอด square root ทุกคนฝากทุกคนไปคิดเลขเนาะเดี๋ยว SD ของเราเนาะจะได้ root 80ครับลงตัวพอดีที่ root 80ทีนี้ทุกคนครับตอนนี้ ทุกคน ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับว่า x bar ของข้อมูลชุดนี้ คือเท่าไหร่ครับคือ15ทุกคน ใช่ปะของข้อมูลชุดนี้คือ15เนาะ15แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนนะครับของข้อมูลที่เป็น0 1 2ไปถึง30เนี่ยคือ root 80โอเคมาได้ x bar กับตัวนี้มาละทีนี้ทุกคนครับถ้าเรามองย้อนกลับล่ะ ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับล่ะ อีข้อมูลชุดเนี้ยอีข้อมูลชุดอันเนี้ย มันก็เปรียบเสมือนกับว่าพี่เนี่ยเอา d คูณเข้าไปมองย้อนกลับนะพี่เอา d คูณเข้าไปตึงเอา d คูณเข้าไปก็กลายเป็นอีพวกนี้เนาะ เสร็จแล้วพี่เอา2บวกจริงไหมก็กลายเป็นนี่ตึงก็กลับเป็นข้อมูลสิ่งที่โจทย์ต้องการ โดยที่เป็นข้อมูลที่เราต้องการจะหาจริงปะจากเดิมพี่ได้ข้อมูลชุดนี้มาจริงไหมเรามองข้อมูลชุดนี้ก่อนโอเคปะแล้วเราก็คูณด้วย d เสร็จแล้วพี่บวกด้วย2มองย้อนกลับก็จะกลายเป็นข้อมูลชุดนี้ใช่ปะฉะนั้นอีข้อมูลชุดนี้ทุกคนเราได้มาแล้วคือให้ได้ x bar กับได้ส่วนเบี่ยงเบนมาแล้วฉะนั้นทุกคนพี่ก็จะได้ว่า อีเจ้านะครับ x bar ตัวใหม่หรือ y bar y bar ตัวนี้พี่แทนเป็นค่าเฉลี่ยของอีพวกนี้แล้วกันเนาะค่าเฉลี่ยของอีพวกนี้มันก็ต้องเกิดจากอะไรครับเอาค่าเฉลี่ยตัวเดิมนะครับก็คือ15ไปคูณกับ d แล้วก็บวกกับ2โอเคปะ โอเคปะอีพวกนี้พี่ให้เป็นมีค่าเฉลี่ยเป็น y bar แล้วกันเนาะอ่ะสมมติอีตัวนี้พี่ตีกรอบเนาะ มีค่าเฉลี่ยนะเป็น y bar แล้วก็มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น y อะไรครับ ys แล้วกันโอเคปะysd อ่ะ ysd โอเคปะที่เราต้องการจะหาเนาะ ทุกคนโอเคเนาะไม่งงเนาะและอีนี่ในเมื่อเขาบอกว่าอีกอันนึงเขาบอกว่าความแปรปรวนของมูลชุดนี้คือ320นั่นหมายความว่าอีนี่เนาะ320เนี่ยพี่ก็มองเป็น y แล้วก็ sd จริงไหม ysd กำลังสองเนาะหรือ sd กำลังสองนั่นเองจริงไหมเพราะว่าความแปรปรวนนี่คืออะไรคือส่วนเบี่ยงเบนยกกำลัง2ใช่ไหม โอเคเนาะฉะนั้นทุกคนครับฉะนั้น ตอนนี้อ่ะพี่จะค่อยๆไล่หาเนาะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้ดีก็จบแล้วเราจะได้ค่าเฉลี่ยจริงไหมแต่เรารู้ว่าอะไรครับเรารู้ว่าไอ้เจ้า SD เนี่ยคือ รูท80จริงไหมอย่างนี้พี่เขียนว่า e เนี่ยคืออะไรครับ e 320มันคืออะไร e 320มันก็คือ การมันคืออะไรครับ ysd จริงไหมที่พี่เขียนเมื่อกี้นี้มันคือ ysd ysd ในที่นี้ก็คือเป็นอะไรครับ เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลอีกชุดนี้ โอเคไหมซึ่งนะครับไอ้เจ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามอะไรครับมันจะเอ็นอีนี่ต้องเป็นเท่าไหร่รูท320เนาะ จะไม่เพราะว่าความแปรปรวนคือส่วนเบี่ยงเบนยกกำลังสองเนาะทุกคนย้ำอีกทีนึงกลับมาอีกทีความแปรปรวนไอ้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยทุกคนมันจะเป็นไงครับมันจะเปลี่ยนแค่เกิดจากการเอาค่าคงที่ไปคูณข้อมูลเท่านั้นถ้าเอาค่าคงที่ไปบวกไม่เปลี่ยนฉะนั้นทุกคนครับอีเจ้า ysd ของเรา นะ ysd ของเรา มันก็เท่ากับอะไรครับเท่ากับ เอา d ไปคูณกับเท่าไหร่ครับ sd เดิมก็คือ root 80 จริงไหม ซึ่ง ysd คือ root 320 ทุกคน โอเคปะ โอเคปะไม่งงเนาะไม่งงเนาะทีนี้ก็กลายเป็น root 180 เนาะ นะครับ เอ้ยใช้ root 180 ทุกคน root 80 สิ <laughs> พี่เบลออะไรเขียนเป็น 180วันนี้80 80 ทุกคนโทษ80 เนาะเสร็จแล้วอยากรู้ d ย้าย root 80 ไปหารนะครับเดี๋ยว d จะได้เท่าไหร่ d จะได้ 2 นั่นเองทุกคนครับหารเป็นปะพี่หารดูก็ได้นะครับก็จะกลายเป็น root 320ใช่ปะหารด้วย 80 เนาะเอา root คุมได้มันหารกันใช่ไหมครับตัดกันเหลือ root 4จริงไหม root 4ก็เท่ากับ d งั้น d ก็คือ 2 ครับโอเคปะพอได้ d เป็น 2 ทุกคนครับแทนกลับเข้าไปที่ e นี่ได้แล้ว โอเครู้ดีแล้วเนาะดังนั้นนะครับค่าเฉลี่ยของตัวใหม่ก็คืออะไรครับก็คือเอา 15 คูณกับ d คือ 2 เนาะแล้วบวกกับ 2 ครับ นะครับ15คูณ2 30บวก2ก็ 32งั้นข้อนี้ตอบ 32 โอเคปะเก็ตปะข้อนี้ตอบ 32 เนาะตอบช้อยข้อไหนครับตอบช้อยข้อที่ 2 นั่นเองครับ โอเคเนาะเห็นไหมครับข้อนี้เนี่ยใช้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงโอเคไหมโดยที่พี่เริ่มจากอะไรครับพี่เริ่มจากอีตัวนี้ เริ่มจากเอาข้อมูลตัวนี้เลยค่อยๆเอาข้อมูลที่เราต้องการจะหาเนี่ยยุบลงให้เหลือแต่ตัวเลขเพราะเหลือตัวเลขเราจะคิดเลขง่ายโอเคปะเพราะถ้าติดตัวแปรเนี่ยมันคิดเลขไม่ได้อยู่แล้วโอเคเนาะนะครับแล้วพี่ก็คิดออกมาได้ x bar คือ 15 ได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ root 80ซึ่ง e 15กับ root 80เนี่ยมันคือของ e นี่เนาะคือค่าเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนของตัวนี้งั้นถ้าเรามองย้อนกลับเราต้องการ e ของ e ตัวนี้ไงทุกคนพี่ก็เหมือนกับว่าเอาอันเนี้ยข้อมูลชุดเนี้ยไปคูณกับ d แล้วก็ไปบวกกับ 2 ก็กลับมาเป็น e นี่แล้ว โอเคป่ะแล้วพี่ก็รู้ว่าอ๋อความสัมพันธ์แบบค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนตามความสัมพันธ์เส้นตรงเลยที่พี่เอา d ไปคูณแล้วก็เอา 2 ไปบวกใช่ไหมนะครับแล้วพี่ติด d ไปไงพี่ก็หา d ไม่ได้พี่ก็เลยไปหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเฉยๆก่อนซึ่งส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามจำนวนเท่าที่เอาไปคูณข้อมูลพี่ก็รู้ว่าอ๋อมันคือเกิดจากแค่เอา d ไปคูณกับ root ไอ้เจ้า root 80 ของข้อมูลชุดเดิมเนาะประมาณข้อมูลชุดใหม่ซึ่งข้อมูลชุดใหม่เนี่ยมันบอกความแปรปรวนมันคือ320ไงซึ่งความแปรปรวนคือส่วนเบี่ยงเบนยกกำลังสองจริงไหมก็ติด root ไว้ก็หา d ออกมาพอได้ e ทุกอย่างก็ happy โอเคปะนะครับถ้าใครยังไม่ get เนาะทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวพี่จะไปตอบนะครับหรือจะทักแชทมาถามพี่เป็นการส่วนตัวก็ได้ครับทุกคนอ่ะทีนี้ไปดูข้อต่อไปครับข้อ 26 26ก็บอกว่าให้ r ทางเซตของจำนวนจริงครับให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันจาก r ไป r นะครับแล้วเราก็เป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์ด้วยและสอดคล้องกับอีนี่ครับสอดคล้องกับอะไรสอดคล้องกับ f x บวก h เนาะลบ fx เท่ากับ 2h กำลัง3ครับบวก 6x บวก1คูณ h กำลัง2บวก 2x คูณกับ 3x บวก 1h ยาวมากๆนะครับสำหรับทุกจำนวนจริง x และ h เนาะเขาบอกว่าถ้าค่าต่ำสุดทุกคนครับค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะของ f เท่ากับ4แล้วค่าของ f 2บวกกับ f ลบ1ส่วน2เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แน่นอนว่าเราต้องหา fx ให้ได้เนาะซึ่งสังเกตดีทุกคนอีนี่มันคุ้นๆไหม fx บวก h ลบ fx เนี่ยมันคุ้นๆกับอีนี่หรือเปล่าทุกคนพี่ขอเขียนนิยามการดิฟหน่อยเนื่องจากทุกคนครับจากเนาะ f prime เนี่ยนะครับ f prime มันคือลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์จริงไหมนิยามการดิฟจริงไหมลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ของอะไรครับของ f x บวก h เนาะลบ fx จริงปะแล้วหารด้วย h นี่ไงครับโอเคปะแล้ว fx บวก h ลบ fx มันคืออะไรครับมันก็คืออีตัวที่พี่ไฮไลท์สีฟ้าเนี่ยจริงปะงั้นเราแทนกลับเข้าไปซิทุกคนแทนกลับเข้าไปเนาะเป็นลิมิตนะครับ h เข้าใกล้0เนาะ fx บวก h ลบ fx มันก็คือแทนลงไปเลยครับ 2h กำลัง3นะครับบวกกับ 6x เนาะบวก1นะครับแล้วก็ h กำลัง2บวกกับ 2x 3x บวก1เนาะแล้วก็ h ครับทั้งหมดเนี่ยหารด้วย h แต่ h เนี่ยมันตัดตลอดได้เลยจริงไหมครับ h ตัดนี่ไปตัดนี่แล้วก็ตัดนี่เนาะตัดเสร็จปุ๊บจะเหลืออะไรครับก็จะเหลือแค่ลิมิตนะครับ h เข้าใกล้0ครับทุกคน 2h กำลัง2นะครับตัดแล้วเนาะแล้วก็บวกกับ 6x บวก1เนาะ h แล้วก็บวกกับ 2x ครับคูณกับ 3x บวก1ทีนี้ทุกคนครับเวลาหาลิมิตทำไงครับเราแทนลงไปเลยมันเป็นลิมิต h เข้าใกล้0แล้วก็แทน h ด้วย0ลงไปได้แทนลงไปเสร็จปุ๊บเป็นไงครับอีนี่หาย0เนาะแทน h เป็น0ปุ๊บอีนี่หายเหลือแค่อีเบ้าหลังตัวเดียวจริงไหมงั้นลิมิต h เข้าใกล้0เนาะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ทุกคนครับก็จะกลายเป็นพี่เอา2คูณเข้าไปนิดนึงเนาะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย 6x กำลัง2นะครับแล้วก็บวกกับ 2x โอเคทุกคนแสดงว่าแสดงนั่นเองเนาะยังจะเล่นทุกคลิปไปนะครับ F ที่เรา diff แล้ว f prime x คือ 6x กำลัง2บวก 2x ทุกคนครับ ทีนี้โจทย์ให้อะไรมา โจทย์บอกว่านะครับค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของ f คือ 4 ทุกคนครับ เวลาเรามีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เวลาเราจะหาทำไงนะ เรา diff แล้วจับเท่ากับ 0 จริงไหมเพื่อแก้หาค่าวิกฤตเราก็มาเช็คซิว่าอีกค่าวิกฤตตัวนั้นเนี่ยให้ค่าต่ำสุดนะครับหรือให้ค่าสูงสุดยังไงบ้างโอเคไหมงั้นพี่ diff เสร็จแล้วเนาะไอ้นี่คือฟังก์ชันที่เรา diff เรียบร้อยแล้ว พี่ก็เลยจับมันเท่ากับ 0 ทุกคนครับ จับเท่ากับ0นะครับเอา 6x กำลัง2บวกกับ 2x เนาะเอา 2 หารตลอดนะครับ ก็จะกลายเป็น 3x กำลัง2บวก x เนาะดึงอะไรออกได้ครับ ดึง x ออกมา เหลือเป็นอะไรครับ เหลือ 3x บวก 1 เสร็จแล้วเราจับเท่ากับ 0 เสร็จแล้วแก้เลยครับว่าค่าวิกฤตเป็นอะไรบ้าง ค่าวิกฤตจะกลายเป็นลบ1ส่วน3กับ 0 เวลาวิธีของพี่เวลาเช็คค่าวิกฤตว่าให้ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดเนี่ยพี่บอกว่าไงนะ ให้เรียงค่าวิกฤตเรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็ดูสัมประสิทธิ์ของดีกรีตัวมากสุดที่เรา diff แล้ว ปรากฏว่าสัมประสิทธิ์ของดีกรีมากสุดตัวที่เรา diff แล้วคือเท่าไหร่ครับ คือ 6 เนาะซึ่ง 6 มันมากกว่า 0 ถ้ามากกว่า 0 ค่าวิกฤตขวามือสุดจะต้องเกิดอะไรครับ เกิด min แล้วมันจะสลับอะไรครับ สลับตรงนี้ทำให้เกิด max หรือค่าสูงสุดนั่นเอง ซึ่งนั่นหมายความว่า ex เท่ากับ0เนี่ยทำให้เกิดค่าสูงสุด ซึ่งค่าสูงสุดเอ้ยไม่ใช่ค่าสูงสุดทุกคนโทษทีค่าต่ำสุด แสดงว่า ex เท่ากับ0เนี่ยทำให้เกิดค่าต่ำสุด แล้วเขาบอกว่าค่าต่ำสุดมันเท่ากับ 4 นั่นหมายความว่าทุกคนครับ นั่นหมายความว่า อีตัวเนี้ยอีตัวเนี้ยอีตัวเนี้ยครับ อีตัวที่พี่วง0เนี่ย ถ้าพี่เอาไปแทนที่ fx มันจะต้องเท่ากับ 4 แน่ๆ จริงปะพอ ex เท่ากับเนี้ยทำให้เกิดค่าต่ำสุด ซึ่งค่าต่ำสุดมันคือ 4 งั้นเราได้เงื่อนไขมาเพิ่มครับ ก็คือ f0 เท่ากับ 4 ทุกคน ซึ่งตอนนี้เราต้องการจะหาอะไรครับ ต้องการหา fx จริงไหมต้องการหา fx แต่เรามี f prime x ต้องหาการหา x ทำไงครับ integrate กลับเข้าไปจริงไหมครับงั้นทุกคนครับ fx ของเราก็คือ integrate อะไรครับ 6x กำลัง2เนาะบวก 2x ครับทุกคน integrate เลยนะครับ integrate ในการเอาเลขชี้กำลังบวกเพิ่มไป 1 แล้วหารด้วยเลขชี้กำลังตัวนั้นนะครับพอบวกเพิ่มไป 1 ปุ๊บจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ integrate เสร็จแล้วจะได้ 2x กำลัง3เนาะบวกอะไรครับ บวกกับ x กำลัง 2 นั่นเอง แล้วก็บวก 4 ทุกคนครับอีนี่คือ fx นะแล้วโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับ ไม่ใช่โจทย์เงื่อนไขอีกอันหนึ่งที่เราได้คือ f 0เท่ากับ 4 แทน x เท่ากับ 0 เข้าไปครับ แทนลงไปเป็น 0 เนาะบวก 0 บวก 4 ซึ่ง f 0คือ 4 นั่นหมายความว่า c คือ 4 ครับ พอได้ c เป็น 4 ปุ๊บนะครับ พี่เขียน c 2 ตัวทำไมวะเนี่ยนะครับ <laughs> c เป็น 4 พอได้ c เป็น 4 ปุ๊บ เราได้ fx ของเราแล้วนะครับ ดังนั้น fx ของเรานะครับก็คืออะไรครับ มันก็คือ 2x กำลัง3เนาะบวก x กำลัง2แล้วก็บวก 4 นั่นเอง ได้ fx มาแล้วตอนนี้ happy ครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราจะหา f 2บวกกับ f ลบ1ส่วน2ครับ โอเค หาเลยทุกคนครับ ตอนนี้ happy แล้ว ดังนั้นครับ ดังนั้น f 2นะครับ บวกกับ f ลบ1ส่วน2เนาะ ก็จะเท่ากับอะไรครับจะเท่ากับ2เนาะคูณกับ2กำลัง3นะครับบวกกับ2กำลัง2บวก4แล้วก็บวกกับ2คูณกับลบ1ส่วน2นะครับกำลัง3บวกกับ1ส่วน2เนาะติดลบด้วยนะครับกำลัง2นะครับและก็บวกกับ4นะทุกคน ตัวแรกเป็นเท่าไหร่เนี่ย2กำลัง3เป็น8 8 2 16เนาะบวก4อีนี้บวก4เนาะลบ1ส่วน2กำลัง3เป็นลบ1ส่วน8ตัด2ข้างหน้าเหลือลบ1ส่วน4อีนี่บวก1ส่วน4นะครับแล้วก็บวก4คิดเลขออกมาครับเดี๋ยวจะได้28พอดีเป๊ะทุกคน โอเคไหมงั้นคำตอบข้อนี้ตอบ28ครับตอบช้อยข้อไหนเอ่ยดูดิตอบช้อยข้อที่1นั่นเอง ช้อยข้อ1ครับคือ28ครับผม โอเคเนาะเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อ26ถ้าใครสงสัยตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะมาตอบนะครับโอเคเนาะโอเคไม่งงเนาะไม่งงเนาะนะครับถ้าสงสัยก็ทักแชทมาแล้วกันได้เลยนะครับอ่ะมาดูข้อสุดท้ายของวันนี้ครับข้อ27ข้อ27ครับเขาบอกว่ากำหนดให้ i ครับเป็นเซตของจำนวนเต็มทุกคนครับถ้า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันจากจำนวนเต็มเป็นจำนวนเต็มซึ่งนะครับเป็นฟังก์ชันโดยที่ f บอกมา f5 คือ16บอก f5 มา f5 คือ16นะครับ และมีเงื่อนไขว่า fn เนี่ยจะเท่ากับนะครับ fn ลบ2บวก 2n ถ้าเกิดว่า n เนี่ยเป็นจำนวนคลี่โอเคปะและมีค่าเท่ากับ fn บวก1ลบ n เมื่อ n เนี่ยเป็นจำนวนคู่นะครับโจทย์ต้องการอยากรู้ว่าแล้วซิกมานะครับของ fn เนี่ยโดยที่ n เนี่ยเริ่มตั้งแต่ลบ3ถึง3ครับเท่ากับข้อใดต่อไปนี้โอเคไหมโจทย์ต้องการอยากรู้นะครับงั้นทุกคนลองกระจายสิ โจทย์ต้องการอยากรู้ซิกมา n เท่ากับลบ3ถึง3เนาะ ของ fn งั้นความหมายคือแทน n เป็นลบ3ก่อนจริงไหม f ลบ3เนาะบวก f ลบ2บวก f ลบ1จริงไหม บวกกับ f 0เนาะบวกกับ f 1ครับบวก f 2บวกไปจนถึง f 3นั่นเองอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากรู้โอเคปะเราต้องหาให้ได้โดยใช้เงื่อนไขตรงนี้ โอเคปะและอีนี่ทีนี้ทุกคนครับจาก f5 เท่ากับ16เราเริ่มตั้งแต่ตัวนี้แหละเริ่มจากสีฟ้า f5 เท่ากับ16ทุกคน จากนะครับที่เขาบอกว่า f5 เนี่ยเท่ากับ16ทุกคนถ้าเกิดเรามอง f5 ใหม่ได้ไหม f5 ตัวนี้มันเป็น5เป็นเลขอะไรครับ5มันเป็นเลขคี่เนาะงั้นลองใช้เงื่อนไขไหนเงื่อนไข n บนใช่ไหม n เป็นจำนวนคี่โอเคไหม ในเมื่อ f5 มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับมันก็คือนะครับ f ของ5ลบ2เนาะแล้วก็บวกกับ2คูณ5จริงปะใช้เงื่อนไขอันบนเนาะซึ่ง f5 บอกมาคือ16ครับใส่เข้าไป16 f5 ลบ2คือ f3 เนาะ แล้วก็บวกกับ10นะครับแสดงว่า f3 คือเท่าไหร่ใน f3 คือ6นั่นเองเนาะ f3 คือ6ทุกคนเนี่ยทำแบบนี้ ไปเรื่อยๆพอได้ f3 เท่ากับ6ปุ๊บเราก็มาดูต่อใช้เงื่อนไขอันไหนครับใช้เงื่อนไขอันแรกอยู่ที่ n เป็นจำนวนคี่จริงไหมก็จะกลายเป็น f3 เนาะทุกคน f3 เท่ากับอะไรครับเท่ากับ3ลบกับ2จริงไหมแล้วก็บวกกับ2คูณกับ3จริงไหมครับ ซึ่ง f3 คือ6แทนเข้าไป f3 ลบ2ก็คือ f1 ทุกคน แล้วก็2คูณ3เป็น6เนาะแสดงว่า f1 คือ 0 จริงไหมทำแบบนี้ทุกคน f1 ก็คือ0ได้มาอีกตัวหนึ่ง พอได้ f1 ปุ๊บก็แทนต่อ f1 เป็นเลขคี่เมื่อเป็นเลขคี่ก็ใช้เงื่อนไขเอียนบนอีกแบบนี้ทุกคนแทนไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะได้ทุกคนครับ แทนไปเรื่อยๆนะครับแทนไปเรื่อยๆนะครับแทนเรื่อยๆเนาะ จะได้ว่า นะครับ f3 เป็น6และ f1 เป็น0และเดี๋ยวจะได้ f ลบ1นะครับจะได้ f ลบ1เนี่ยนะครับคือลบ2แล้วก็ f ลบ3ครับคือ0โอเคปะได้ออกมาตึงเราได้ตัวนี้ออกมานะครับแทนไปเรื่อยๆเนาะต่อไปนะครับแทน n เป็นเลขที่เป็นเลขคู่บ้างนะครับโอเคปะก็คือพี่เริ่มจาก f ลบ2แล้วกันนะครับ f ลบ2เนาะ อ่ะ f ลบ2 f ลบ2ต้องใช้เงื่อนไขอันล่างเนาะเพราะลบ2เป็นจำนวนคู่นะครับก็จะกลายเป็น f ลบ2เนาะเท่ากับ f ลบ2บวก1เนาะลบกับอะไรครับลบกับลบ2ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย f ลบ1จริงไหม f ลบ1อีนี่เป็น f ลบ2นะครับแล้วก็ลบลบลบเป็นบวกนะครับ f ลบ1หามาแล้วเนาะคือลบ2จริงไหม โอเคเนาะ f ลบ1อ่ะหามาแล้วเนาะคือลบ2นะครับทุกคนพี่เขียน4ทำไมวะเนี่ย <laughs> บวก2สิเบอร์ใหญ่แล้วนะครับ f ลบ2นะครับ f ลบ1คือลบ2เนาะลบ2บวก2ก็กลายเป็น0ทุกคน f ลบ2ก็เป็น0แบบนี้ได้มาอีกตัวหนึ่ง พอได้ f ลบ2ปุ๊บเดี๋ยวเราไปหาต่อ ก็ไปหาเรื่อยๆนะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะได้ f 0นะครับกับ f 2ด้วยนะครับอ่ะทำไปเรื่อยๆเนาะแทนเรื่อยๆนะครับ แทนเรื่อยๆเหมือนเดิมแทนเรื่อยๆเนาะ แทนเรื่อยๆเลยนะครับจะได้ f 0มา f 0ครับคือ0แล้วก็เดี๋ยวได้ f 2ด้วยคือ4ครับ ตอนนี้เราก็ได้ครบทุกตัวแล้ว เราก็แทนลงไปครับทุกคนตีดึงตีดึงตีดึงแทนลงไปที่นี่เนาะ แสดงว่า f ลบ3คือเท่าไหร่ f ลบ3 0 f ลบ2เท่าไหร่ครับ0 f ลบ1ครับลบ2จริงไหมอ่ะบวกลบ2นะครับแล้วก็ f 0ครับ f 0ก็0โอเคว่าแทนไปหมดเลยนะครับแล้วก็ f 1ครับ f 1เป็น0ป่ะ f 1 0เนาะ f 0 0 f 1ก็0นะครับ f 1ก็0ใส่เข้าไป0แล้วก็ f 2ครับ f 2คือ4ใส่เข้าไป และสุดท้าย f 3เท่าไหร่ครับ f 3ก็คือ6ครับ แบบเนี้ยแทนไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะได้คำตอบครับเป็น8ทุกคน เป็น4บวก6เป็น10 10ลบ2ก็เป็น8เนาะงั้นคำตอบก็คือ8ข้อนี้ก็คือแทนไปเรื่อยๆนั่นเองทุกคนครับไม่ได้ยากโอเคปะงั้นคำตอบก็คือช้อยข้อที่1ครับตอบ8นั่นเองนะครับโอเคเนาะทุกคนอย่าลืมนะอย่าลืมไปฝึกทำด้วยตัวเองด้วยเนาะดูคลิปพี่เฉลยเรียบร้อยแล้วก็ลองฝึกทำด้วยตัวเองด้วยเพราะว่าในห้องสอบเนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้ครับนอกจากตัวเราเองงั้นเราต้องฝึกทำด้วยตัวเองบ่อยๆนะจึงจะทำได้นะครับถ้ายังไม่ได้หรือลืมวิธีทำก็เปิดดูเฉลยจนกว่าเราจะทำได้ทุกคนครับและถ้าใครสงสัยตรงไหนเนาะก็ทักแชทหาพี่แล้วกันหรือจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้เลยนะครับแล้วเราจะเก่งขึ้นไปทุกวันเนาะแล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไว้เรียนไปซ้ำๆหรือจะแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักก็ได้นะครับและเจอพี่ใหม่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะมาต่อตั้งแต่ข้อไหน วันนี้สิ้นสุดที่ข้อ20ครับ27เนาะพรุ่งนี้ก็คือ28 29แล้วก็30โอเคป่ะพรุ่งนี้มาเจอกันอีกวันหนึ่งครับวันนี้ลาไปก่อนทุกคนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับไปละไปละไปละครับ